องค์ท้าวเวสสุวรรณเทพผู้เป็นเจ้าแห่งยักษ์และภูตผีทั้งปวงคือหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยสักการะบูชามายาวนานและได้รับความนิยมในการเช่าไปบูชามากขึ้นในปัจจุบัน โดยท่านเป็นหนึ่งในสี่มหาราชาผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งตำนานความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น หากแต่ครอบคลุมไปในหลายประเทศทั่วทวีปเอเชียในชื่อที่แตกต่างกัน เช่นเทพตัวเหวินเทียนหวังในประเทศจีน เทพบิชามอนาเทนในประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น ในประเทศไทยองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ได้รับการกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์มากองค์หนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นครอบคลุมทั้งในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยรวมถึงเรื่องของโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยซึ่งจากกระแสความศรัทธาดังกล่าวทำให้ทางวัดมีการจัดสร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณออกมาให้เช่าบูชากันหลายรุ่นเลยทีเดียว ในบทความนี้เราได้นำข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการบูชาและวิธีการเลือกองค์ท้าวเวสสุวรรณพร้อมแนะนำองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นดังจากวัดจุฬามณีให้อีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีรุ่นสยบไพรีพินาศพระเลี่ยมทองแท้ทรัพย์เจริญหนึ่ง นอกจากท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไทยที่ไม่ว่าใครก็รู้จักก็คือหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดจุฬามณีได้ถือฤกษ์พิธีใหญ่ปลุกเสกวัตถุมงคลที่ด้านหนึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์ อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อโสธรโดยได้ชื่อรุ่นที่เป็นมงคลอย่างรุ่นสยบไพรีพินาศซึ่งจะมีพุทธคุณเด่นในเรื่องของการขจัดอุปสรรคทั้งหลายเสริมดวงให้ดีขึ้น คุ้มครองให้ปลอดภัยและด้วยความที่เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมทางร้านจึงมีใบรับประกันว่าของแท้พร้อมมีกรอบเลี่ยมทองให้เป็นอย่างดีอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่สองในรายการของเราคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีรูปหล่อหน้าเทพพร้อมเหรียญ ALLMU วัตถุมงคลนำโชคบูชาหนึ่งได้ถึงสองสำหรับเซตรูปหล่อพร้อมเหรียญองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งขอบอกเลยว่าไม่ใช่แค่สองรูปแบบเท่านั้นหากแต่ยังเป็นสองหน้าคือหน้ายักษ์และหน้าเทพอีกด้วย ดังนั้นคุณจะสามารถขอพรได้ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องการคุ้มครองป้องภัยไปจนถึงเรื่องของการเพิ่มเมตตามหามงคลจากคนรอบข้างทำสิ่งใดก็สำเร็จสมดังตั้งใจจะค้าขายก็รุ่งเรืองที่สำคัญตัวองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นสร้างจากโลหะเนื้อดีมีความละเอียดสวยงามมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนักสามารถจัดหาที่วางบูชาได้ง่ายครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีผ้ายันขนาด เอ สี่ ศิรภัทราท้าวเวสสุวรรณแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่กำลังสนใจผ้ายันท้าวเวสสุวรรณไว้ติดบูชาบนผนังบ้านเราขอแนะนำผ้ายันผืนนี้ครับเพราะนี่คือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณของแท้ขนาด เอ สี่ การันตีของแท้ด้วยตราปั๊มชัดเจนจากวัดจุฬามณีเองบนผ้ายันมีรูปวาดท้าวเวสสุวรรณพร้อมยันอักขระล้อมรอบพร้อมคำอวยพรครอบคลุมทั้งเรื่องแคล้วคลาดและโชคลาภทางการเงิน ซึ่งผ้ายันนี้ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การันตีความขลังจากทางวัดได้เลย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีรุ่นอุดมทรัพย์มงคล Amulet Showroom ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้เป็นรูปหล่อขนาดเล็กที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดีโดยหลวงพ่ออิฐแห่งวัดจุฬามณีโดยจะเป็นรูปหล่อหน้ายักษ์มีให้เลือกสองขนาดคือสามเซนติเมตร และ สามจุดห้า เซนติเมตรโดยจุดเด่นของรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ คือเรื่องของงานสร้างที่ละเอียดอย่างมาก ลวดลายบนใบหน้าและลำตัวมีความชัดเจนในทุกมิติ แถมยังเด่นในเรื่องของเนื้อและสีสันที่หลากหลาย เช่นบรอนซ์อมรินทร์นวะแกะทองรมดำเป็นต้น แถมชื่อรุ่นอุดมทรัพย์มงคลก็ถือเป็นสิริมงคลอย่างมากแก่ผู้ค้าขายทุกท่านครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีรูปหล่อขนาดเล็กศิรภัทราท้าวเวสสุวรรณแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่อยากได้รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณขนาดเล็กไว้เพื่อคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ต้องอันดับนี้ครับเพราะนี่คือรูปหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณขนาดเล็กที่จัดสร้างโดยวัดจุฬามณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปางหน้าเทพเรียกว่าปังกุเวนเทพบุตรมีพุทธคุณเด่นเรื่องโชคลาภวาสนาที่ไหลเข้ามาไม่ขาดสาย รวมถึงความแคล้วคลาดปลอดภัยที่เป็นพุทธคุณหลักด้วย รูปหล่อรุ่นนี้สามารถนำไปเหลี่ยมกรอบเพื่อห้อยคอได้ และมีให้เลือกบูชาสองสีคือสีทองทิพย์และสีรมดำมันปูครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเหรียญรุ่นบุญอีสานร้านพรหมคุณ เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากพระเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเหรียญเป็นเนื้อผงไม้มงคลอย่างไม้ไผ่สีทอง จัดสร้างเป็นหน้ายักษ์พิมพ์ใหญ่ชัดเจนสวยงามมาพร้อมยันบูชาด้านหลังเหรียญที่ได้ชื่อว่ารุ่นบุญอีสานเพราะนำค่าบูชาไปสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์วัดจุฬามณีและสร้างพระอุโบสถวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครเหรียญนี้จำกัดการสร้างเพียง สองหมื่น เหรียญเท่านั้นพุทธคุณครอบคลุมทั้งเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยและค้าขายร่ำรวยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีพระขันมหาปราบ พี พี เค ขีดล่างอมูเลต ใช่ว่าจะมีแต่เหรียญหรือผ้ายัน แต่ทางวัดจุฬามณียังมีการจัดสร้างเครื่องรางท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาด้วย และนี่คือพระขันมหาปราบเครื่องรางชั้นยอดที่ผู้ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณควรมีไว้บูชา โดยเครื่องรางนี้จะเป็นรูปพระขันขนาดเล็กมีด้ามจับเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์ปางประทับยืนถือกระบองที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ตัวเครื่องรางทำมาจากเนื้อโลหะผสมมวลสารชั้นยอดที่หลากหลาย มีพุทธคุณที่โดดเด่นในด้านของการปราบปรามป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามารบกวนชีวิตของผู้บูชาครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีรุ่นมีทรัพย์เพิ่มศิรภัทราท้าวเวสสุวรรณแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ท้าวเวสสุวรรณยังมีพุทธคุณในด้านโชคลาภวาสนาและเงินทองอีกด้วย และนี่คือท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์รุ่นมีทรัพย์เพิ่ม ของแท้จากวัดจุฬามณีผ่านพิธีปลุกเสกอย่างดีเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเหรียญสีทองสวยงามอร่ามตาพิมพ์ปรกใบมะขามขนาดเล็กสามารถเลี่ยมห้อยคอได้สะดวกแค่ชื่อลุ้นก็รู้แล้วว่าต้องเน้นพุทธคุณด้านเงินทองมาเต็มที่สำหรับพ่อค้าแม่ขายผู้ศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณล้วนนิยมเหรียญรุ่นนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนื้อผงพุทธคุณ พี พี เค ขีดล่างอมูเลต เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากหลวงพ่ออิฐพระเกจิชื่อดังผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีในปัจจุบัน โดยตัวเหรียญทำมาจากเนื้อผงพุทธคุณ และได้รับการสร้างให้เป็นเหรียญหน้ายักษ์ซึ่งจะโดดเด่นในพุทธคุณด้านปกป้องรักษาผู้บูชาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายและสิ่งไม่ดีทั้งปวง ที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้มีราคาบูชาที่ไม่สูงมากแต่การันตีของแท้เพราะให้บูชาพร้อมกล่องดั้งเดิมจากทางวัดเลยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีผ้ายันผืนเล็กพร้อมใบคาถาร้านพระเครื่องจิปาถะสำหรับผู้ที่ต้องการบูชาท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณีแต่ยังอยู่ในจุดเริ่มต้นไม่กล้าเช่าวัตถุมงคลราคาสูงสูงลองบูชาผ้ายันผืนนี้ครับเพราะนี่คือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่ได้รับการปลุกเสกจากวัดจุฬามณีโดยตรงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แถมยังพกพาหรือหาที่สำหรับติดได้สะดวกเพราะมีขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป อีกทั้งยังมีสีแดงเข้มที่โดดเด่นตัดกับรูปท้าวเวสสุวรรณองค์จริงได้เป็นอย่างดี ผ้ายันนี้มาพร้อมคาถาบูชาครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด